แอบไอ้นี่เหมือนกันนะ จริงๆมันน่าจะออกแบบโอเค อย่างน้อยก็ออกติดๆกัน แต่ว่าจริงๆมันน่าจะออกแพ็คละ2ตัวอะไรอย่างงี้ไหม เพชรไหลยังรวดเร็วนะครับ โอเค อันนี้ก็คือมาถึง 3,000 แล้ว ก็เราจะได้มา1ตัวนะครับ ไปกันต่อเลยครับ โอเคมาอีกแล้วนะ โอเค ออกรัวอยู่เหมือนกันนะครับ บางช่วงนะ แต่บางช่วงก็คือหายไปเลย โอเค เดินทางมาถึง 5,100 แล้วครับ ก็ได้มาอีก1ตัวจากตรงการันตีนะ 30,300 เพชรใช่ไหม อันนี้ก็คือมันไม่ออกเลยวะ โอเค เอาละไปกันต่อเลยครับผม แดงล้วน แดงล้วน เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว อันนี้ช่วงนี้ อ้าว ดัดหายไปไหนเนี่ย